เทคนิคดึงดูดเงินมาฝากกันนะคะ เทคนิคแรกเลยคือ อย่ารังเกียจเงินค่ะ โอ้หลายคนบอกว่าเป็นไงคะครูรังเกียจเงินนะ ต้องบอกเลยว่าบางครั้งค่ะ ถ้าเราไปเห็นคนที่เขาแบบร่ำรวยขึ้นมานะโอ้ขับเบนซ์มาเลยใส่เงินใส่ทองขึ้นมานะคะ แล้วเราไปเกิดความรู้สึกในแง่ลบกับเขา อคติขึ้นมาว่าไปค้ายาหรือเปล่าวะ เป็นเด็กเสี่ยหรือเปล่าวะ ไปทำผิดกฎหมายมาแน่เลย ทุกครั้งที่คุณแสดงความรู้สึกแบบนี้ เวลาเห็นคนรวย เวลาเห็นเงินนะคะ จิตใต้สำนึกของคุณค่ะ จะจำทันทีว่าคุณรังเกียจเงิน หรือคุณเกิดความรู้สึกลบๆเวลาเห็นคนรวย ถ้าเราเป็นแบบนี้นะคะ เราจะไม่มีทางดึงดูดเงินหรือว่าร่ำรวยได้เลย เพราะจิตใต้สำนึกของเราก็จะไม่พาเราไปสิ่งที่เรารังเกียจของอีกที่สองนะคะ นั่นก็คืออย่ากลัวเงินค่ะ เออ กลัวที่นี้ค่ะ หมายความว่าเหมือนเรากลัวความเหนื่อยยากค่ะในการหาเงิน หรือในการที่จะรวยนะคะ เพราะว่าพ่อแม่เราปลูกฝังมาเยอะมากว่าการหาเงินมันเหนื่อยยาก มันเลือดตาแทบกระเด็น เราก็เลยเกิดความรู้สึกกลัวนะ และก็กลัวอีกประการหนึ่งนั่นก็คือกลัวเงินหมดค่ะ กลัวเงินไม่พอใช้ กลัวคนมายืมเงินนะ กลัวเงินเดือนชนเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นความกลัวทั้งหมดเลย ทุกครั้งที่เราส่งความรู้สึกกลัวนะ เวลาเราต้องเกี่ยวข้องกับเงินเนี่ย จิตใต้สำนึกของเราก็จะบันทึกเหมือนกันว่าเราเกิดความรู้สึกกลัวเวลาต้องเกี่ยวข้องกับเงิน เขาก็จะไม่พาเราไปเจอเงินหรือไปเจอความร่ำรวยค่ะ เพราะเราจะไม่ไปเจอสิ่งที่เรากลัว มาต่อกันที่เทคนิคที่สามเลยค่ะ นั่นก็คือเปลี่ยนสมการทางการเงินสมัยค่ะ คือเมื่อก่อนนะพ่อแม่ของเราเนี่ยเขาก็จะสอนเรานะคะมาด้วยสมการของเขาจากประสบการณ์ของเขา เช่นเมื่อก่อนนะสมมติว่าพ่อแม่เราเนี่ยลำบาก ต้องตื่นไปกรีดยางตอนตีสาม เขาก็จะสอนเราว่าการหาเงินเนี่ยมันลำบากเลือดตาแทบกระเด็น เพราะเขาลำบากถูกต้องไหม แต่ตอนนี้ค่ะ ถ้าเราอยากร่ำรวย เราต้องมาตั้งสมการของเราสมัย เพราะว่าปัจจุบันค่ะ เรามีสมการเรามีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่แตกต่างจากพ่อแม่โดยสิ้นเชิง ปัจจุบันเราเรียนหนังสือ เรามีอินเทอร์เน็ตใช้ เรามีความรู้ดีๆ เรามีเพื่อนที่ดีนะ เราขายของเป็น เรามีทักษะมากมายที่จะสร้างความรวยได้ เพราะฉะนั้นมาสร้างสมการทางการเงินใหม่ แล้วก็ขจัดสมการเก่าที่พ่อแม่เราเคยปลูกฝังออกไป ข้อที่สี่นะคะ หยุดส่งความรู้สึกอยากค่ะ ตามกฎแรงดึงดูดนะคะ กฎแรงดึงดูดเนี่ยจะดึงสิ่งที่ matching สิ่งที่มีพลังงานเดียวกัน แรงสั่นสะเทือนเดียวกันเข้ามาหากัน ถ้าใครนะที่ยังเพียรในการที่ส่งความรู้สึกว่าอยากรวย อยากมีเงิน อยากนู่นอยากนี่อยู่ตลอดเวลา นั่นแปลว่าปัจจุบันน่ะคุณกำลังขาด คุณกำลังขาดแคลน เวลาคุณส่งความขาดออกไปเรื่อยๆค่ะ สิ่งที่คุณจะดึงดูดกลับเข้ามาสู่ตัวคุณนะ นั่นก็คือความขาดแคลนเท่านั้น เพราะเขาจะดึงดูดสิ่งที่มันเหมือนกันเข้ามา ถ้าอยากร่ำรวยอยากมีเงินนะคะต้องหยุดส่งความรู้สึกอยากออกไปค่ะ ที่ห้ากันแล้วนะคะ นั่นก็คือสำนึกรู้คุณเงินค่ะ เรานะคะต้องสำนึกรู้คุณกับเงินทุกบาททุกสตางค์ของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินที่เรากำลังมีอยู่ เงินที่เราใช้ไปแล้ว หรือว่าเงินที่กำลังเดินทางเข้ามาหาเรานะคะหมั่นขอบคุณเงินทุกๆวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตอนก่อนนอนหรือว่าตอนเช้านะคะ อย่างของครูอุ๋ยเนี่ยก็จะขอบคุณเงินนะ หรือว่าสำนึกรู้คุณเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยกำลังใช้เงินเลยนะ เปิดกระเป๋าตังค์ดูเงินแล้วก็บอกว่าขอบคุณนะสำนึกรู้คุณในเงินทุกบาททุกสตางค์นะอย่างเงี้ยทุกวันเลยนะทุกครั้งเลย ยิ่งเราขอบคุณสิ่งไหน สิ่งนั้นยิ่งขยายผลค่ะ ถ้าเราอยากดึงดูดเงิน ดึงดูดความร่ำรวยนะคะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนนะคะสำนึกรู้คุณและขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ในทุกๆวันค่ะ